บอกมันกินแล้วบอกมันจะยังไม่กินหรือยุ่งเขาก็ กินกินยากินยากินยา
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณเอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เดี๋ยวมาดูย่าพานะคะทำอะไรเนาะ โอ้มาเก็บผักอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยคนน่ะเบิ่งผัก เมื่อใดได้จักกำยา
อาจจะเป็นสีฝุ่นแล้วก็มัดเนาะ
บ่ ผักหอมพ่อแม่พี่น้อง
มัน
หอมบัวนะคะ แล้วก็หอมชีออกตลาดแล้ว เมื่อนี้เฮ็ดกำได้หากำบ่
อืม
หากำ
มันงอกข้างนอกมันขายเนี่ย
อืม
แต่ก็ซื้อเขาจะใช้แก้วใช้ปน
อ่า
เขาจะค่ากาแฟ
อืมพอได้ค่ากาแฟยาว่า
เออ เขาจะค่ากาแฟ
เออ มื้อนี้ไปเก็บข้าวอยู่บ่มื้อนี้
ค่าปุ๋ย ไปแล้วเนาะจะคู่นึง
บ่ ได้คู่หนึงบ่มื้อนี้
เขาก็ได้คู่ดำนึง
อ๋อ
ไปเอาข้าวเจ้าอยู่สิ
บ่
คือหอกข้าวเจ้า
ยาไปเก็บข้าวได้คู่คู่ดำหนึ่งว่าซั่น
เราต้องหาโลโล
อืม
เอาเขาเขามันแห้งเนาะ
อืม มื้อนี้ก็มาออกมา หลังจากที่มาอันเก็บ ข้าวก็มาถอนหอม เห็นอยู่บ่ผักกาดขอเด็ดนั่น นี่ในขันน่ะเด้เอาไปน้ำแน่น่ะผักกาดหินน่ะ
ใจ
กินกับปน อันนี้ก็กำละห้าโอ้ยกำละสิบบาทนะคะคุณ เอฟ ซี นี่นะคะ ย่าทำกำละสิบบาท ก็ผักหอมชีแล้วก็ต้นหอมบัว วันนี้ย่าทำได้ห้ามัด ถ้าขายหมดก็ได้ห้าสิบบาท ในตะกร้านี่ก็หลากหลายผัก เต็มกระตาเลยบัดนี้โอ้ยกินลงไปบัดนี้พุ่นนะ จักผักกวางตุ้งจักผักกะหล่ำ
อืมนั่นคือมัน เอาเอาใส่ใส่อย่างมันหลังใส่ใส่มันหลัง
พุ่นนะ
เอาเมื่อตัวตัวนี้
อืม ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ก่อนก็ขอบคุณนะคะ
จริงกันหน่อย
ย่าก็จะกลับแล้ว
กันก็จะใจ
เออ ได้แล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องใส่ตะกร้าหน้ารถแล้ว เอ้ารถคือสิล่มมาเนี่ย โอ้ นำโชค ออกไปไกลๆย่าหน่อยนำโชค ออกไปไกลๆหน่อยอย่ามาคล้องแข้งคล้องขานะ
ขายเพื่อค่าปุ๋ยพี่น้องเลยเฮ็ดยังไงล่ะขายละแย่ง แรงหดแล้วเนาะ
อืม
ไปไปกินเบิด
อืม ขายเบิดเนี่ยก็จะได้ห้าสิบบาท เพราะว่าเฮ็ดหามัดมัดละสิบบาท
อืม
เออบ่ทันได้มัดก็มี
เป็นร้อยกว่าผลเนาะบริมา
เออบ่บ่ได้มัดก็มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืมเอาไป
อืม ทำแล้ว
ทำแล้วย่าก็กลับแล้วนะคะ ไปลีโอไปกับย่าไปกลับไปกับย่าไปเร็ว
มาอันเอาถุงเอาใส่พวกน้องถุงตุ่ม
ก็กลับแล้วนะคะ กลับแล้วย่าพา หลังจากที่มาจากเก็บข้าวก็เลยมาเก็บหอมนะคะ ไปขาย ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ